โอ้ย ฮะ ตี 3โอ้ยตี 3ไปไหน เอ้า ไปไหนแล้วเนี่ยเขาสองคนหายไปไหนนี่ไม่มีใครเลยเหรอ ฮะ
ยังไม่นอนอีกเหรอ
รู้เหมือนกันเหรอต้องนอนแล้วคุณไปไหนมา
ส่วนอาทิตย์หน้ากลับไป
เขามีรถนี่ทำไมต้องให้คุณไปส่งล่ะ
พวกเราหิวข้าวก็เลยไปกินของว่างก่อนไงล่ะ
ที่บ้านไม่มีของกินแล้วไงบอกออเรมให้ปรุงให้คุณให้กินก็ได้ต้องออกไปกินข้างนอกทำไม
ผมง่วงแล้วไปนอนก่อนแล้ว
โอ้คุยกับคนอื่นไม่ง่วงเลยคุยกับฉันก็ง่วงใช่ไหม
ตอนนี้พอใจใส่แต่งงานใหม่เท่านั้นเองไม่เคยคิดอะไรอีกเลยขอที่เธออย่าคิดมากได้ไหม
ถ้าไม่อยากให้ฉันคิดมากคุณก็อย่าไปทำงานที่บริษัทเขาสิดูสิคุณยังไม่ได้ทำงานเราสองคนก็ทะเลาะกันเพราะเขาแล้ว
คุณอย่าคิดมากได้ไหมผมกับแอทธิน่าไม่มีอะไรกันมันก็เหมือนอย่างคุณกับมาร์คนั่นแหละหรือต้องบอกคุณว่าอย่าทำงานกับมาร์คอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย คุณก็รู้นี่ว่าม้ามีแฟนมากมายแต่อาทิน่าไม่เหมือนกันเขาจากเซี่ยงไฮ้ไล่จับคุณจนถึงฮ่องกงคืนนี้ยังตามมาถึงที่บ้านด้วยทำแบบนี้ท่าชัดๆนะเขากำลังจะจับคุณรู้หรือเปล่าเนี่ย
พอแล้วล่ะพอแล้ว เรื่องของเรื่องเพราะคุณไม่เชื่อใจผมคุณรู้สึกว่าผมไม่รู้จักคิดกับเรื่องประเภทนี้เอาเป็นว่าผมไม่ได้สนใจแต่เขาสนใจผมผมไม่สนใจเขาผมออกจากสำนักนิตยสารเพื่อยืนยันว่าผมช่วยตัวเองได้ผมสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้โอเค